เป็นคนคือกันถึงต้นทุนบ่ส่ำกัน ก็บ่เคยคิดหยังหลาย เฮายังมีสองมือกับอีกหนึ่งหัวใจ หัวใจ
มันจะคาอยู่อย่างนั้นอีกนานมาก
ที่ยัง
ขวัญล้างตัวชังอาการป่วยก็ไม่ได้ ล้างตัวชอบส้มตำปลาร้าก็ล้างไม่ได้ ถ้าขวัญไม่แตะมันเลย เอาใหม่ ขวัญแตะ แตะอยู่นั่นแหละ แตะอยู่นั่นแหละ คัน มันจะได้รู้ว่าที่มึงชอบเนี่ย มึงชอบคันได้ไหม มึงชอบน้ำตาไหลด้วยไหม มันเริ่มไม่ชอบด้วยละ กินทุกครั้งจะมีอาการอย่างนี้ทุกครั้ง ตัวชอบหายไป ตัวชอบที่เป็นชอบในกามภพหายไป เหลือตัวชัง ต้องมาล้างตัวชังอีกนะ มึงชังผื่นคันที่เกิดขึ้นไหม แตะทีไรก็คันทุกครั้ง มันไม่ได้เกี่ยวกับวัตถุเลยนะที่ขวัญเล่าเนี่ย มันเกี่ยวกับการเก็บรายละเอียดชอบชัง แตะทุกครั้ง เกิดผื่นทุกครั้ง มึงชังไหม แตะทุกครั้งเกิดผื่นทุกครั้ง มึงชังแล้วมึงรีบให้หายไหม ถ้ามึงชัง กูต้องแตะเพื่อกูล้างมึงอะล้างตัวชัง ล้างตัวชังแล้วกู ยา9เม็ดที่เรียนมาเอามาใช้ พอทำอย่างนี้ กามก็ลด อัตตาก็ลด เราจึงจะมาสู่จุดที่เราจะไปแตะทำไม เพราะชอบชังเราล้างเกลี้ยงแล้ว เห็นไหม ไม่จำเป็นต้องแตะก็ไม่ต้องแตะ เพราะมันลำบากกาย แต่นั่นหมายความว่าชอบชังล้างได้แล้ว แต่ถ้าชอบชังคุณไม่ล้าง คุณยังไม่ล้างไม่ได้ แล้วคุณไม่แตะมันเลย คุณจะไม่เห็นชอบชังชัด คุณจะไม่เห็นชอบชังชัด ไม่ได้เกี่ยวกับผัสสะ ไม่ได้เกี่ยวกับปลาร้านะ แต่เกี่ยวกับชอบชังล้วนๆเลย ที่ขวัญแตะเนี่ย เพราะขวัญจะแตะว่า ยังเหลือชัง ยังเหลือใจร้อนเร่งผลกังวลกับอาการป่วยอยู่หรือเปล่า ส่วนชอบเนี่ยไม่ชอบแล้วแหละ เพราะกินทีไรทุกๆครั้ง ชอบไม่ชอบแล้ว กินทีไรแม่งคันทุกครั้ง กินทีไรแม่งเดือดร้อนทุกครั้ง สรีระนะ แต่มันชัง ขวัญจึงจำเป็นต้องไปเก็บอัตตา ตัวชังนี่คืออัตตา อัตตา ขวัญจึงอาศัยผัสสะนั้นเพื่อล้างอัตตา ขวัญไม่ใช่อาศัยผัสสะนั้นเพื่อล้างปลาร้าแล้วนะ ขวัญอาศัยกระทบผัสสะนั้นเพื่อล้างอัตตาคือตัวชัง เพราะตัวชอบขวัญล้างแล้ว แต่ตัวชังขวัญยังไม่เกลี้ยง และมันขี้เกียจด้วย มันขี้เกียจที่จะ มันชังอ่ะ มันมีอัตตาชังอาการป่วย แล้วมันมีอาการเร่งผลอ่ะ ขวัญอาศัยผัสสะนั้นไปล้างอัตตาตัวชังอีกทีนึง จนไม่ชอบไม่ชังแล้ว จึงจะมาเข้าสู่แล้วจะไปแตะทำไม ให้มันทุกข์ ตรงนี้จึงจะมาเข้าสู่สภาพอุเบกขา ถ้าจำเป็นต้องแตะ เราเรียนรู้วิธีแก้มาแล้วนี่ เพราะเราล้างชังมาแล้ว แล้วเราล้างชอบมาแล้ว แล้วเราเรียนรู้การล้างการปรับ